Yeah. Yeah. Whoa. I'm so pretty and he like that.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะ
วันนี้นะครับอ่าเราก็อยู่ที่โตโยต้าประชาชื่นนะครับ วันนี้น้องปายแล้วก็พี่นุกนะครับ จะพามาดูรถนะครับ แต่ว่าน้องปายอ่ะเขามีเคสปรึกษาด้วย
ค่ะปายก็จะมีเคสปรึกษาของอ่าเพื่อนนะคะคือเพื่อนนะคะก็อยากจะได้รถที่ดาวน้อยผ่อนน้อยอะค่ะพี่นุก
ครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวพี่จะพาน้องปายอ่ะมาดูรถก่อนว่า ถ้าประมาณนี้อ่ารุ่นประมาณนี้เครื่องยนต์เท่านี้สเปคแบบนี้เพื่อนจะโอเคไหม
ค่ะ
แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้นะครับอ่ามันจะมีในรุ่นของตัวยาริสแล้วก็ เอ ที นะครับ ที่เขาจะผ่อนแค่เริ่มต้น แปดพัน นิดๆ
หืมดีเลยอะค่ะแปดพันก็คือผ่อนสบายๆมากเลยค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันที่รถต่อเนาะ
ได้ค่ะ
น้องปายเดี๋ยววันนี้นะครับ พี่จะพามาดูรถที่เราเห็นตรงหน้านี้นะครับ มันจะเป็นรุ่นยาริส เอ ที ซึ่งตัวนี้จะเป็นทรงแบบ
อืม
สี่ ประตู สเปคของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะพาดูก่อนอันดับแรกไฟหน้า ไฟหน้ามันจะเป็น แอล อี ดี projector นะครับ
ค่ะ
ให้แสงสว่างเป็นสีขาวนวลๆ พร้อมกับตัวนี้มันจะมีไฟ daylight daylight ตัวนี้มันจะเป็นแสงสีขาวนะครับ อ่ะ น้องปาย นี่ดูตรงนี้นะ
ค่ะ
อันนี้ล้อแม็กอะของตัว เอ ที Sport อะครับ มันจะเป็นสี two-tone ขอบ สิบห้า เป็นล้ออัลลอยมาให้แล้วด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้เราดูสปอร์ตมากขึ้นนะ คราวนี้ในส่วนของชุดแต่งของตัว เอ ที Sport นะครับ อันดับแรกเลยที่เราเห็นมันจะมีในเรื่องของคลิปสีดำนะครับ มันจะถ้าเกิดว่าภาษาชาวบ้านชาวบ้านก็เรียกว่าสเกิร์ตข้างนั่นแหละ
อืมคือได้มาเลยใช่ไหมคะพี่
ได้มาเลยครับจากโรงงาน อันนี้ก็คืออยู่ในรับประกันของ warranty รถด้วย
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
คราวนี้มันก็จะมีนี่ข้อไฟ ข้อไฟสีดำ ซึ่งถ้าเป็นในรุ่นของตัวเริ่มมันจะเป็นสีตามตัวรถ แต่ถ้าเกิดตัวสปอร์ตขึ้นไปนะครับ แล้วก็สปอร์ตพรีเมียมเนี่ยมันก็จะเป็นสีดำมาให้ คราวนี้ยังไม่พอ ยังมีข้างหลังอีก อ่า
อืม
อ่ะด้านหลังนะครับ มันก็จะเป็นสเกิร์ต อันนี้จะเป็นขาวตัดดำนะครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้น พร้อมกับมีไฟทับทิมมาให้ด้วย ส่วนสปอยเลอร์อันนี้เป็นสีดำมาให้เลย เพื่อเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นให้กับลูกค้า น้องปายเดี๋ยวเราไปดูในรถกันต่อนะครับ เดี๋ยวน้องปายนั่งนี่เลย
ได้ค่ะ
โอเค พี่ขออนุญาตนั่งนะ เดี๋ยวน้องปายดูนะคะอันดับแรก อ่ะ พวงมาลัยเป็น multifunction มาให้แล้วนะ ตัวนี้สามารถ control ได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็หน้าจอ หน้าจอตัวนี้สามารถ touch screen ได้ด้วย แอร์ก็เป็น auto มาให้แล้วนะครับตัวนี้สามารถปรับอุณหภูมิแอร์ได้
ค่ะ
เร่งแรงเร่งลมได้นะครับ ชุดแต่งในรถคันนี้นะครับ
พูดเลย
มันก็จะเป็น piano black มาให้นะครับ ทั้งที่จับประตูหัวเกียร์นะครับ ตัวนี้ความปลอดภัยอ่ะ มีแอร์แบ็กมาให้แล้วเจ็ดลูก
โหให้เยอะมากเลยนะคะ
อ่า ความปลอดภัยไง เรา ใส่มาเต็มอยู่แล้ว ซึ่งคันนี้ออกรถแค่แปดร้อยบาทเองนะ
จริงวะเนี่ย
จริง
โกหกปะเนี่ยพี่นุกอย่าโกหกหนูนะ
เอ้ยไม่โกหกถ้า อ่ะถ้าพี่ทำออกให้ได้จองเลยไหม โอเค อันนี้มันจะผ่อนเริ่มต้นประมาณ แปดพัน นิดๆนะครับ แต่ว่าเราอ่ะจ่ายแค่ แปดร้อย
อืม
คราวนี้พี่ไม่รู้ว่าอ่าเพื่อนน้องปายจะโอเคไหม เดี๋ยวพี่จะมีอีกตัวหนึ่งให้เปรียบเทียบ
อืม
อ่า
อีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งยาริสเหมือนกัน แต่เป็นทรงห้าประตูนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้แต่ว่าที่โชว์อยู่ตรงนี้เป็นตัวท็อปเนาะ
อ๋อ
เมื่อกี้นั่นเป็นรองท็อป คราวนี้ตัวท็อปมันต่างอะไรกันบ้าง มันจะมีไฟตัดหมอกเพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวน้องปายดูเป็น แอล อี ดี นะ ให้แสงสีขาว
อืม
นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเรดาร์แจ้งเตือนก่อนการชนนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของการเปลี่ยนเลน ถ้าเวลาเราออกนอกเลนมันก็จะมีแจ้งเตือนที่หน้าจอให้เราดู ด้านข้างนะครับ จะมีล้อแม็ก ซึ่งเป็นแบบเดียวกันเลยลายเดียวกัน
ค่ะ
ชุดแต่งเหมือนกัน
สเกิร์ตนี้ก็ได้มาเหมือนกันรุ่นห้าประตูก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้เหมือนกัน ถูกต้องครับ ที่ความแตกต่างเลยก็จะเป็นอ่า smart key
ค่ะ
เวลาที่เราจะเข้ารถนะครับ มันก็จะมีปุ่มให้เรากด ไม่ว่าจะออกจากรถหรือว่าจะล็อกรถเราก็กดได้
เปิดได้เลยไหมคะแบบเวลาเราเปิด
เปิดได้เลยครับ
อืม
ถ้าเรากดก็เปิดได้เลย
ไม่ต้องมีกุญแจก็ใช้ได้
เก็บไว้ในกระเป๋ากางเกงกระเป๋าเสื้อ
โอ้ดีเลยอ่ะ
ถ้าเก็บไว้ที่บ้านไม่ได้นะ
<laughs> ขี้เกียจเอาออกมาพี่นุก
อ่ะ มาด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ย น้องปายเห็นไหมตรงนี้จะมีกล้องด้วย
อันนี้
อันนี้ก็มีกล้อง
กล้อง กล้องถอยหลังปะคะ
อันนี้เป็นกล้องถอยหลังแต่อันนี้จะเป็นกล้องบันทึก
อืม โหอันนี้
ซึ่งมีบันทึกหน้าแล้วนะแล้วก็มีบันทึกหลังด้วย
อันนี้ติดติดมาอันนี้ให้มาจากโรงงาน
ให้จากโรงงานเลยครับ
สุดยอดอ่ะมีกล้องบันทึกหลังด้วยอ่ะ
มาเนี่ยเรานี่ดู ถ้าห้าประตูเนี่ยมันจะพับเบาะได้
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแผงกั้นสัมภาระ
ค่ะ
ที่ทางโรงงานเขาให้มาแล้วเนาะ เวลาพับเบาะนะครับ เบาะตัวนี้มันจะพับแยก หกสิบ สี่สิบ เป็นสัดส่วนเลย เราก็สามารถกดจากด้านข้างตรงนี้ครับ ปึ๊บ แล้วก็พับลงไปเลย แค่นั้น
อันนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วเหรอคะเอ๊ะตรงนี้
ใช่ครับ ข้างๆข้างๆ นู่น
ตรงไหนอ่ะพี่นุ
ตรงนี้ ตรงนี้
โอเค
เราสามารถพับได้เลย
นี่อุ๊ยอ๋อลาบแบบนี้เลยอ่ะ
ใช่ คราวนี้เราก็จะสามารถบรรทุกของหรือว่าใส่สัมภาระอะไรได้เยอะขึ้น เข้าไปนอนก็ได้นะ
นอนได้ด้วยเหรอพี่นุก
ภายในตัวนี้นะ มันจะเป็นแบบสปอร์ตเลยเนาะ เขาก็ออกแบบเป็นเบาะหนังนะครับ ลายฉลุเดินได้อ่าสีน้ำเงินคู่นะครับ ถ้าเป็นในตัวนี้นะครับ มันจะใช้เป็นการสตาร์ทโดยที่กดปุ่ม แค่เราเหยียบเบรกค้างนะครับ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทหนึ่งครั้ง ส่วนไอ้ปุ่มที่เราเห็นเยอะๆตรงนี้
ค่ะ
ก็จะเป็นในเรื่องของการแจ้งเตือนเปลี่ยนออกนอกเลนนะครับแล้วก็เตือนการชนด้านหน้า
ตรงนี้ อืม
มีการลื่นไถล
ค่ะ
อ่า แล้วก็เป็น Start and Stop Start and Stop มันก็จะเหมือนระบบที่ช่วยประหยัดน้ำมัน
อืม
นะครับ คราวนี้ในเรื่องของราคารถ
ค่ะตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ
มาราคารถบ้าง เห็นแค่นี้ออปชั่นเยอะมากนะ แต่ราคาถูกนะราคา
ใช่
หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเอง
โอ้โหเจ็ดแสนกว่าบาทเองนะคะ
หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
อ๋อหกแสน
บาท
<laughs> แล้วตัวตัวตัวที่เราเนี่ยใช่
ตัวเมื่อกี้ใช่ไหม ถ้าตัวเมื่อกี้จะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
อืม
ซึ่งทำไมมันถึงแตกต่างกัน ก็ในเรื่องของอ่าภาษีด้วยอะไรด้วย แล้วก็ราคาเวลาเปรียบเทียบกัน อันนี้คือตัวท็อป แต่ตัวนั้นตัวเมื่อกี้เนี่ยเป็นตัวสปอร์ต
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นรองท็อป ถ้าเกิดว่าในรุ่นเดียวกัน สี่ ประตู ตัวท็อปจะอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ซึ่งออปชันอะไรเหมือนกันหมดทุกอย่างเลย เพียงแต่แค่ต่างกันที่ทรง พี่ว่าเพื่อนน้องปายน่าจะชอบตัวนี้ เพราะว่าเขาน่าจะออกแนววัยรุ่นไหม
ใช่ตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยของเยอะผู้หญิง
อ่า อันนี้ก็จะขับง่าย เพราะว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย ขับในเมือง ขับง่ายจอดง่าย หาที่จอดง่าย แล้วก็เวลาถอยหลังเลยอะไรเงี้ย
อืม
เรามี อ่า แสดงผลที่หน้าจอให้ด้วยนะครับ
แต่คิดว่าเพื่อนไปน่าจะชอบตัวนี้แหละเพราะว่ามันมีกล้อง
ส่วนใหญ่วัยรุ่นจะชอบตัวนี้เพราะว่า
กล้องข้างหลังเลยเนาะพี่นุกเนาะ
อ่า มันเป็นตัวบันทึกไง ความปลอดภัยมาให้
อืม
แล้วก็ในเรื่องของการตกแต่งอะไรเงี้ย เขาก็
ใช
ใส่มาให้ครบองค์ประกอบหมดแล้ว
่ สวยมากๆเลย
พี่มีอีกรุ่นหนึ่งให้แนะนำ รุ่นนี้จะเรียบหรูดูแพงขึ้นนิดนึงนะ แต่ว่าได้เครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้น บอดี้ตัวรถใหญ่ขึ้น
ค่ะ
ตัวนี้ราคาต่างกับตัวยาริสนิดเดียว ไม่แพง
ราคาเท่าไหร่คะพี่นุก
แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เพิ่มมานิดเดียวเองนะจริงๆ
อืม
แต่ว่าได้เครื่องยนต์ที่พันหกแล้ว
เหมือนมันใหญ่ขึ้นด้วยเนาะ
ขนาดบอดี้ใหญ่ขึ้นครับ แล้วก็เครื่องยนต์ใหญ่ขึ้นกว่าจากตัวนั้น ล้อแม็กขอบ สิบหก นะครับ
ค่ะ
ก้านสี บอลเงิน
ไอ้บอลเงินใช่
อ่า อันนี้ก็จะเป็นรถลูกค้าที่แต่งแล้ว พร้อมส่งมอบเรียบร้อยนะครับ เราจะไม่ขึ้นไปนั่งเนาะ แต่ว่าดูได้แอบดู
แอบเปิดได้ไหม
แอบดู แอบดู อ่า
อ๋อ
ภายในก็จะหรูหราหมาเห่านิดนึง เบาะหนังลายฉลุเหมือนกันครับ แต่ว่าเดินได้เป็นสี ออกขาวๆทึมครีม ได้คู่ด้วย
อืม สวยอยู่นะ
ใช่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน
หน้าจอ
ข้างในมันจะใหญ่กว่าตัวนั้นนิดนึง อันนี้หน้าจอจะเป็น อ่า วิทยุรองรับ ยู เอส บี อะไรปกติ
ก็ต่อบลูทูธได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สำหรับคันนี้นะคะ โปรโมชั่นเนี่ย คือจริงๆ มันไม่ได้จ่ายแพงนั้น ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ คันนี้พี่ให้น้องปาย แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนสนใจจ่าย แปดร้อย
จริงปะเนี่ยพี่นก
จริง แต่ว่าคันนี้พี่ต้องบอกก่อนว่าอาจจะผ่อนขยับขึ้นมาอีกนิดนึงจากจาก
ค่ะ
อ่า ตัวยาริส ยาริสมันจะผ่อนประมาณ แปดพัน แต่อันนี้อาจจะเป็น
อืม
หนึ่งหมื่น นะครับ
ก็เพิ่มมาแค่ประมาณ
นิดเดียว
สองพันกว่าบาทเนาะ
ใช่ ก็ยังผ่อนเบาๆอยู่ น้องปาย ทั้งหมด สาม รุ่นนี้นะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็น Ativ Sport ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ค่ะ
ส่วนรุ่นนี้จะเป็น Yaris Sport Premium ราคาจะอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนฝั่งนี้ Altis นะครับหนึ่งจุดหก
ค่ะ
จี ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ทั้งหมด สาม รุ่นนี้ของวันนี้ กับท่านผู้ชมทางบ้าน และพี่ให้น้องปายโดยเฉพาะเลย จ่าย แปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
โอ้โห
ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่เครดิตดี โนค้ำไปเลยซื้อคนเดียว
ค่ะ
ซื้อคนเดียวไม่ต้องยุ่งกับใคร โอเคไหม
จองเลยไหมคะ
พี่ก็พร้อมเสนอราคาแล้วก็ขายเลยครับ
จองกี่บาทคะพี่
ก็สำหรับลูกค้านะครับ แล้วก็สำหรับน้องปายสามารถจอง หนึ่งพัน บาทนะครับ โดยที่จัดไฟแนนซ์ดู จัดไฟแนนซ์ก่อนได้เลย หนึ่งพัน บาทสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจโปรโมชั่นเด็ดๆแบบนี้นะครับ ก็ติดตามจากช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็วันนี้นุกกับน้องปายนะครับ ขออนุญาตลาไปก่อน แล้วก็ฝากติดตามนะครับ ถ้าเกิดว่ามีโปรโมชั่นเด็ดๆ เดี๋ยวเราจะนำเสนอให้อีกรอบนึง ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่
ับ
ทำยังไงคิดไว้หรือยังถ้าแฟนโมโหขึ้นมา
ะ
จะยอมสยบหรืออยากสลบครับ อยากจี๊ดเลย ก็ผมรุ่นใหญ่อะครับ ไม่อยากสลบช่วยหลบหน่อยได้ไหมครับนี่อยากเฟี้ยวเลย ก็ผมรุ่นใหญ่อะครับ จะยอมสยบหรืออยากสลบครับนี่
โอ้ย ตัวสั่นหมด